สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ชมรมแผ่เมตตาครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการทำสไลด์โชว์จาก การใช้โปรแกรม Vegas Movie Studio HD Platinum 11 นะครับอันนี้ก็จะมีเมนูที่ชื่อว่า Slide Show อยู่ เราก็เข้าไปที่ Insert Slide Show Add Picture นะครับก็เลือก รูปมานะครับเลือกรูปมา เอาเลือกรูป เสร็จ เราก็ไปตั้งค่า นะครับอันนี้ก็ตั้งค่า start ที่กี่วินาที ผมเอา start ที่ วิธีที่3แล้วกันนะ ต่อรูป3วิไหมต่อรูปผม1วิ นี่ยังไง เลื่อนลงได้1วิ ต่อรูป1วิ น้อยไปนะ2วิก็แล้วกัน ก็ เอฟเฟกนี่เอาเอฟเฟกแบบไหนนะครับเราก็เลือกได้ เอฟเฟกแบบ fade ไหมเอฟเฟกแบบ fade zoom อะไรนี่ก็มีหลายอย่างให้เลือกเหมือนกันนะ soft ที่จริงนะเอฟเฟกมีเยอะกว่านี้นะ overlap กี่วิ 0.25 วินาที แล้วก็ create นะครับ ปิดไป สังเกตไหมว่า รูปภาพแรกจะเริ่มตอน2วินาทีนะครับ3วินาที อันนี้นะ ส่วนเรื่องดนตรีเราก็มาเอาดนตรีใส่ตรงนี้นะครับใส่ตรงนี้ได้ ตรงนี้นะครับแล้วก็หาดนตรีมาใส่ นะครับ โดยก็ วิธีการก็ไม่ยากอะไรดนตรีก็ เรามีดนตรีอะไรก็ เราก็ใส่ตรงนี้ได้โอเค นี่นะก็ใส่ดนตรีเลย ก็จะเป็นสไลด์โชว์อย่างนี้แล้วก็ ทำไมรูปนี้ไม่เต็ม รูปใหญ่ไป ไม่เข้าใจ เหตุใดทำไมถึงไม่เต็ม นี่นะก็จะวิ่งไปเรื่อยๆก็เป็นสไลด์โชว์ นะครับ ก็ สังเกตเห็นว่าต่อรูปนั้นก็ จะยาว กับ3วินะครับที่เราเซตไว้ครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆทำ วิดีโอ จากสไลด์โชว์ง่ายๆนะครับก็ สำหรับคนที่ถ่ายรูปมาแล้วก็มาทำสไลด์โชว์ แล้วก็ render ออกเป็น วิดีโอออกไปให้ เพื่อนๆหรือ คนที่ไปร่วมงานนั้นได้ดูรูปภาพที่เรา ไปร่วมกันมาร่วมถ่ายร่วมสังสรรค์อะไรกันมานะครับ ก็นี่ก็ทำได้ โดยใช้ คำสั่งที่ชื่อว่า slide show ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ลึกลับซับซ้อนอะไรนะครับ แต่จริงๆแล้วผมแนะนำก็ มาปรับ manual ดีกว่าหมายความว่ามาปรับข้างในนี่ อาจจะดีกว่าเพราะว่าบางทีอาจจะมีข้อผิดพลาดหลายๆอย่างอย่างเช่น ตรงนี้เห็นไหมมีขอบ อย่างเงี้ย เราบางทีเราไม่ได้แก้ไข โดยเข้าไปดูแต่ละอันอีกนะครับ การทำสไลด์โชว์ก็ เหมาะสำหรับ ภาพที่มีจำนวนมากๆนะครับแล้วเราไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ภาพถ่ายจำนวนมากๆที่มันเหมือนกัน มีเฟรมมีขนาดกรอบที่คล้ายๆกัน ไม่ใช่ว่าแนวตั้งนอนแนวตั้งบ้างนอนบ้างอะไรนี่มันสลับกันมั่วนี่ก็อาจจะมีปัญหา เพราะว่าเราลงมากรอบรูปอาจจะแปลกๆกัน แตกต่างกันก็อาจจะทำให้มี เขาเรียกว่า มีอะไรนะเนี่ย letter box เนี่ยเขาเรียก letter box ในโปรแกรม Vegas Movie เขาเรียก letter box ก็คือมีช่องว่าง ดำๆเนี่ยนะ เกิดขึ้นนะ อันนี้ก็ นำมาฝากกันนะครับสำหรับการทำ slide show โดยวิธีของ Vegas Movie Studio HD Platinum 11 วันนี้ก็ แนะนำกันเพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ